หากคุณอยากได้ของที่ถูกใจหรือของดีของเด็ดจากทั่วไทย แต่ต้องยอมตัดใจเพราะเรื่องระยะทาง วันนี้คุณสามารถเลือกช้อปปิ้งสินค้าตัวท็อปใกล้ไกลได้ง่ายๆครับ ThailandPostMart แพลตฟอร์ม e-marketplace จากไปรษณีย์ไทย คัดสรรตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือช็อปง่ายๆ ได้ที่ร้าน ThailandPostMart ทั่วประเทศ หรือทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ThailandPostMart ซึ่งได้พัฒนาและปรับลุคใหม่ให้ทันสมัยใช้งานง่าย โดนใจทุกคนทุกเจน เป็นศูนย์รวมสินค้าตัวท็อปที่พี่ไปรคัดสรรมากกว่า 5,000 รายการ 800 ร้านค้า ทั้งสินค้าอร่อยทั่วไทย ของดีฝีมือเด็ด สินค้าตามฤดูกาลพร้อมส่งด่วน EMS ถึงมือลูกค้าอย่างสะดวกรวดเร็ว ไปรษณีย์ไทยพร้อมสนับสนุนธุรกิจในทุกพื้นที่ให้เติบโตอย่างมั่นคง ยั่งยืนไปด้วยกันครับ